สวยสวยสุดท้าย
Headshot.
เฮ้ย
Double kill. Triple kill.
นี่ไง
มีเร็วกว่านี้ปะ
อย่าให้ผมต้องจับซอง เดินดีๆนะครับ เม็ดเดียวอาจหลับได้ โอ้ยแตกเลย โอ้นี่นะครับเป็นคลิปวอลแคนแคสลายนะครับผมต่อจากสองคลิปที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมอ่าโอเคครับผมก็คือคลิปนี้นะครับเราได้มา war clan แคนใหม่แล้วนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันสิว่าการ war clan กับแคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะเชิญรับชมบรรยากาศของการ war clan แคนสลายได้เลยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยล่ะขอบคุณครับ
ทิปออน
ปอม
<laughs> จิบ
ปอมยิงยิงทะลุพี่ปอม
เข้า เข้ายากอยู่เด้ด่านนี้นี่
โอ้เอาเกมไฟมาอีกแล้ว
ทำไมไอเพชรมันดรอปๆวะ
พี่บอสแทนซองอยู่พี่
อุ้ยมันรัดมันรัด
อุ้ย
ขวานะ
เฮ้ยไม่น่าเกี่ยวนี่ไงซักเปิดแล้วนี่ซักเปิดแล้วนี่ไฟไปเปิดแล้วเนี่ย
อุ้ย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 เอาเลยครับ
เปิดแล้วเนี่ย
กำลังตามกำลังตาม ขาเขาแปดสองฐานนะบ้านเขาฐานเขาฐานเขา
เอาแน่นอน
โอ้ใช่นึกว่าฐานเขา ไม่สองตัวเหรอ สวยพี่สวย ค่าเขาแปดมีกี่ตัว
ไม่รู้อ่ะ
Bomb has been planted.
กูอยู่แคทรอครับไอ้เหี้ย
เหวอเลย เหวอเลย เหวอเลยผม
Mission success.
ตาต้าวิ่งไปล่วงเลย เนี่ย
All right,
อืมผมนึกผมนึกว่านี่แล้วเมื่อกี้ replay ขึ้นมาผมไม่ได้นั่นด้วย ผมไม่ได้กดดูอีกกดลั่นอีก กด skip เฉย
เพชรเค เดี๋ยว เข้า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 พร้อมกัน
ตัวเดียวพี่
อืมตาย ระเบิด อยู่ไหนวะน่ะปลาจากไหนมาวะ
ไปตามเลยวางเลยวางบีวางบีวางบี
เออ
วางไหนอะเอา
วางไหนเนี่ย
วางบีวางบี
วางไหนวางวางนู่นเลยวางบีบีบีเลย
วางดีแล้ววางแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามา
Bomb has been planted.
แหมเอ็ดซะด้วย
ไม่ต้องไปนะ
ปั๊มเลือด
อุ้ยวาร์ป อยู่ที่ตาเหรอ
มัน
มีคนวัดน้ำซุป
น่าจะไปเอ้า
กลางบ้าน
เราซองวิ่งมาดักนะ
เร็ว จุดวางจุดวางระวัง
เข้าก็ต้องเข้าอ่ะ เข้าต้องเข้าเอง
วางตายเอาผมแพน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  ไอ้ข้างในกำลังเลย
ระวังถังนะระวังถังนะโอเค
กระจายกำลังกระจายกำลัง
อ๋อ
บ้านเราปะ
Bomb has been planted.
เดี๋ยวผมมองให้
เบอร์ เราครับ
เดี๋ยวผมให้เราผมเอาผมจะเห็นมันก่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลังบ้านมา
หน้าหน้าหน้าเอ
Headshot.
ตรงนี้ไม่รู้
ตัวหลังหลังเอ
บ้านมันบ้านมันบ้านมัน
ตอนมาถ้าคนตายบอกนะจะได้
เฮ้ยโทษผมขอโทษโทษโทษ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านมันไม่เป็นไรพี่
โทษจริงโทษจริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพี่
โอเคโอเค
เดินไปไป
โอเคเอาปาระเบิดไปหน่อยเอาปาระเบิดไปหน่อย เดี๋ยวมันจะมีตัวดัก
หลับความโบกนะ
เจ็บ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  สวยสวยตัวสุดท้ายตัว
เฮ้ย
สวย
มาแล้วจ้า
ตาแค่เม็ดเดียวเลยจริง
กลางกลาง
ข้างบนข้างบน
แคฟูมิดเลยแล้วก็แพนก่อนแพนติ้ง
โอเค
อุ้ยโอ้โหเฮียอยู่บ้านมัน
โอเคฟู เอา แตกเลย
Protection.
เขาจะคิดว่าเราเข้าบี
มาเลยเบิร์ด
มีเร็วกว่านี้ปะ อุ้ย
ผมโดนเกลียดเลยเฮีย
ทำไมมาพิมพ์อย่างนั้นนะ
โอ้ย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 ระเบิดเยอะ โอ้ยเจ็บแล้ว
เว้ยหลัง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 พี่หลัง
หลัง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 
อุ้ย ตาขอโชคดีนะพี่ยูบี
อะไรพี่โอเคพี่
เขาอยู่บีกันหมดแล้ว
โอเคโอเค
อันนี้ fake news นี่หว่านี่ fake news
เอ็กนิวนะ
Bomb has been planted.
fake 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 news
แล้วเขาเลือดเต็มกันด้วยนะ
คนนี้ปะเนี่ยที่บอกว่ามีเร็วกว่านี้ปะ
โบ๊ะ เรื่องอะไรไม่รู้
ใช่ใช่ใช่พี่ตรงนี้แหละพี่
Triple kill.
นี่ไง
ได้คมได้
โอ้โหเกินไป
Red team win.
อ่าเจ็บแล้วต้อง <laughs> เจ็บแล้วต้อง
เย็น
มิม อย่าให้ผมต้องจับซองเขาบอกว่าอย่าให้ผมต้องจับซอง
ลอง
เขาจะเป็นมือ sniper สัก
เขาบอกว่าอะไรพี่รู้จริงนี่ เดินดีๆนะครับเม็ดเดียวอ่านหลับได้ <laughs> พี่ฟอส พี่ฟอส
ชิบหายละ
ปัง
ตาเพื่อโดนเสิร์ฟหัวแน่เลยตา
อ่า
โดนแน่เลยพี่ เอ้าลืมอีกแล้วอะไรวะผมเล่นมาลืมในไอเทมวางไว้อะใช่
ลืมไอเทม
อุ้ย
ทุกทีเลย อุ้ย
เขียวไหมคอมเขียวไหม
เฮ้ย ฉันเป็นมือ sniper นะ
นี่
อุ้ย เรียบร้อยดิ มือ snipe อยู่สองคนเลยบีอ่ะออกจากบี
กากาแปดกานะ
ขาแปดขาแปด มีมือ sniper สองคนแล้วเว้ยทางบีโคตรโหดอ่ะ
อืม
นี่เป็นไงโอ้โหเป็นไง ไปเลย sniper สองคนเราอะ
อ้า
อุ้ย อุ้ย
เรียบร้อยอุ้ย
ไอตัวนี้ยัง
อุ้ย
ตัวนี้ยังไม่ได้เล็งเลย
อุ้ย อุ้ยกรณีนี้ผมจะส่งแบนนะครับผมนะ
โอเคครับผมก็
พี่บอส
สามพันร้อยห้าสิบวันนะฮะ
ไปครับ
ตอนเขาเล่นแปลกๆนะครับ
พี่บอสลากคมคม
เข้ายังยัง
อุ้ยเอาเข้ามาแล้ว
เข้าแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เข้าไหนกลางเหรอ
อุ้ยลูกซองยิงวะ
บีพี่เข้าบี
บีบีบีเข้าบีเข้าแล้วเหรอ
ตรงนี้ครับพี่ เฮ้ย no ขอโทษ
บีเข้าบีเข้าบีเข้าไปแล้ว
บีไม่เอา เดินเดินเข้า เข้าเข้า มันเข้าหมดเลยนะ
แจ็คอยู่ที่วาง
เฮ้ย นั่นเด้ สีระเบิดเหมือนกันเลยนะจ๊ะ
มันวิ่งอยู่บ้าน
อืมปาระเบิดเหมือนกันเลยนะจ๊ะ
เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดนิดหนึ่งนะฮะ
ทางเทกติกทาง
อ่า
เออ
เกิดความผิดพลาด
ในการไม่จำจริงนะฮะ
เฮ้ย เอ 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 มี อุ้ยโอ้โหทนาย
เอาแล้วนะ
เอ็มเอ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 เอเอเอ
เฮ้ยโอ้โห
เอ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 อะไรเอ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 แท็กออเราแท็กออเรา
<laughs> เอเอไปลังเยอะ
อุ้ยเขาแพ้วิ่งผ่านก็ไปหวัดน่ะ
เอา
อุ้ยวิ่งผ่านก็ตายอ่ะ
เฮ้ยถามจริง โอ้ยแตกเลยเรียบร้อย บีสองตัวเอาไม่อยู่เลยผม
คำบอกเดี๋ยวมึงรอกูก่อนกูเปิดเติมเลือดแป๊บ
เฮ้ยเหี้ย
คำบอก
นี่ไงเอามีดปาใส่เขาเลย
บอกทิป
Bomb has been planted.
เฮ้ยเฮ้ยเขาจับคอพี่
โอ้ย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 
เฮ้ยมึงไม่ต้องดันขึ้นไปหรอก
โอ้ยโอ้ย
รอรอไม่ต้องดันขึ้นไป
ระวังนะของจริงนะ เวอร์มากอะ
นี่เวอร์มากอ๋ออ๋ออ๋อ
เขาบอกเวอร์มากเลยอ่ะต้องระวังนะ
จะปล่อยกลางแล้วเด้อปล่อยกลางแล้วเด้อ เด้อ
ปั่นเลย
ตายสอง
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยโดนเลยพี่ ผมโดนเลยอ่ะเขาเสิร์ฟผมแล้ว
ไปชุบตะใหม่เลยเอ้ยเอ้ยบีมาตัวหนึ่ง
อยู่ยังอยู่ฐานนะ
โดนระเบิดเจ็บ
มันอยู่นี่เว้ยมันอยู่นี่เว้ย
ตายสอง
เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียว
อยู่กับพี่นี่
อ่า
เฮ้ยเอา อยู่ข้างบนครับ
เฮ้ยไม่นะ เจ็บนะเนี่ยคอม
อยู่ไหนพี่
เจ็บเจ็บจริงนะเนี่ยอยู่บนบ้านมันอะ
เจ็บ ผมสับมีดเลยดิ ขวาคอม
คอมบอกเก็บว่ะ
สุดยอด
ไม่ได้ไปก็ได้
เอ้า กูเล่นสไนนี่ว่ะวิ่งมาทำไมเนี่ยตรงนี้เรียบร้อย จับจอง
แอปก็ใช้
เด็กโกรธเด็กโกรธ
จิน
โปรโมชั่น มาเร็วมาเร็ว เอเร็ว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 
มีหมดแล้วพี่
ได้
โอ้ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ตกหลุมรักตาบางโพ
ตายเถอะขอร้องเลย
Bomb has been planted.
ขอเลือดหน่อยดิ
โอ้โห
อุ้ยมันยิงโดนผมเลย
สวย
อุ้ยเอ้า อยู่นี้เหรอ
เขาจะเล่นอยู่แล้วก็ไปนั่นหน่อยนะ กระตือรือร้นหน่อยนะทุกคน
เรายอมไม่ได้แล้ววะเฮ้ยกล้าเหรอ
อุ้ย อะไรวะ
เนี่ยบีเข้าแล้วเนี่ย
เที่ยวเหรอ
เข้ามา
เอ้ย เล่น safe นะไม่ต้องดันไปนะ ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้ว
เขาไปเอาเขาไปเอาของหรือเปล่า
ปืนมันแรงหรือว่าไงว่ายิงกันหลุดออกเซิร์ฟหมดเลย
โอ้โห เฮ้ย ยังไงวะเนี่ยไม่เจ็บเลยเหรอ
สองตัว เดียวสองตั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 ว
ไม่แล้วปืนผมเป็นไร
ไอ้เหี้ยปืนปืนขาด
เออ
ไอ้ที่ที่เหลือที่เหลือในบีพี่เข้าละ
ดีแล้ว ดี
Bomb has been planted.
สามสามแล้ว
เหี้ยเลย
เป็นไรครับ
อื้อหือ
ไม่ต้องดันไปรอเลย
ไอ้นี่หว่า
เนี่ยคอมนี่หว่าคอม
คอมคอมคอมด้วย อุ้ยเข้าเอแล้วเข้าเอแล้ว
เอ้า เอเข้า
โอ้ไม่เดียว เฮ้ย
ใจเย็นนะ ครับโหเขาเหลือเขาเหลือครบทุกตัว
Bomb has been planted.
ไม่ดีนะ
<laughs> เหลือครบทุกคน เอ้ย
เอาจริงแล้วนะ
อืม
ถ้าเล่นติดเล่นแพ้เลยนะครับ
เออ
ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้หลายรอบแล้วกูอะ
ไม่ต้องดันออกไปรอไปเลย
เออ
ต้องดันรอรอ
วิ่งมาไว
เข้าเอเข้าเข้าบีแล้ว เข้าบีแล้วเนี่ย
โยกเลย
เป็นเลยโยกลูกขวาตัวนึงนะ อะไร
อุ้ยกลางกลางกลางอยู่บ้านเรา
โอ้โห เข้าเอมันเข้าเอ
บ้านเรา
ถามจริงสไนทั้งคู่เลย
ใช่ ยังเปลี่ยนลูกยังเนี่ย
เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนแล้ว
มันขึ้นหนึ่งลูกอะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยกูยังไม่โดนเลย
โอ้ยไม่ตายด้วย
<laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษ
ครับ
โอ้โหอยู่คนเดียวแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะกูทำอะไรไม่ถูกเลย
เอ๋นอก กูบอกกับรับกลางอากาศ ไปไหนกันดีครับพี่
หลังเอไวไหมหลังเอไวไหมทันปะ
ไม่ทันละมั้ง
ไม่น่าถามเลย
เฮ้ย
นี่ไง
ไอ้ยขวาตัวไว
ตายตายตายหมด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  เฮ้ยระเบิด
บอสค้างครับพี่บอส
เปิดโปรอยู่แล้วนึง ยิงแค่เม็ดเดียวเลยใครวะ
โอ้ยเอลิฟพี่เอลิฟเอลิฟ
ตาย
โอ้ยระเบิด
โอ้ โหยิง เขายิงจากตรงไหนวะเนี่ยหน้าเอหรอ
เออเหลือเราคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เอบี
จงทำตามแผน
ในเอสองตัวแล้วมั้ง
ลุย
<laughs>
ไป
ชีวิตหมอหมอยังไงตรงนี้เหรอวะ
นี่ ถ้างั้นสไนก็อยู่เอ
มันน่าจะดักรอตรงถังขยะ
อืม มาแล้วล่ะ
พี่ฟังให้หน่อยผมไม่ได้เปิดเสียง
เหมือนเขากำลังย่องอยู่เว้ย
ร่วมดักยิงซ้าย
ที่เสียงย่องอ่ะ
เออเสียงย่องอ่ะขวาไหม
ขวาราชดีเองเลือกเอาดิเองออกไปดิ
น่า เอาขวาดีกว่าปะ
โอ้
ซ้ายอยู่ซ้ายให้ไปส่งน้
ผมว่าแล้ว
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไหมพี่เอเร็วไหมเอเร็วไหม เออเมื่อกี้เหมือนแบบปลาแม่งแบบจับฝูงอ่ะ <laughs>
สวยครับ
ถ้ามันแหลกแหลกวะ
เอเอมามามาเอ
แหลกแหลกจริงนะเนี่ย
ใช่พี่ เจ็บ
โอ้
ไอ้ตรงนั้นเจ็บ
อุ้ยหัวแตกแล้วแตกทีเดียวเจ็ดอีกอะ
กลางมีห้องกลางมี
Bomb has been planted.
มันยิงไม่ออก
ห้องกลางมีเด้อ
เฮ้ย
เหลือ A ครับ A A สอง
เอ้า
A สองตัว
เอสอง เดี๋ยวพี่พลิกไปพี่พลิกไป
เออ
เอเลยเอเลยเอเลย
แต่ผมไม่บอก
ไอ้ลูกซองมันขัดพี่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วพี่
ดีเลยมัน drop เนี่ย
แม่ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเป็น
เอฟเป็นมัน drop เนี่ย
แปลกๆนะ เฮ้ยระวัง
ลองระเบิดครับ
ระวัง
เล่นยากเข้าไปเล่นเออเออ
บ้านมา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 
เออไม่เล่นเล่นเลย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ตายตัวหนึ่งเคาน์เตอร์ตายเคาน์เตอร์ตายเคาน์เตอร์ตายแต่ว่าเหลือหลังเออะ
เคาน์เตอร์แต่ โอเค เฮ้ยถามจริง
คอมไม่น่าเปิด
มันเห็นผมมันเห็นผมมันเห็นผมมันคิดมันหันมามองผม
ใช่
โอ้โห L พี่ L กับห้องยาว
แกมีเกียร์ด้วยดิ
ชิบหายแล้วไง
อืม
นายบอกแอลกับห้องยาววะ มันอยู่รอยาวด้วยนะ
เอาแล้ววะ
เมื่อกี้มันมีตัววิ่งกันไปห้องยาวพี่
บีบี
บีบี
เอนะเอเอเขารู้แล้วเองไปเมื่อไหร่
ลุยพี่ลุย
มาแล้วมาเอลหมดเคเอาจะ จะขึ้นก็ขึ้นอย่ายึกยักตรงนี้ ตอนนี้ต้องรีบขึ้นอย่ายึกยัก
เหลืออยู่ห้าตัว
วางเลยวางเลย
อยู่หน้าเอตัวหนึ่งตายหน้าเอ
Bomb has been planted.
คุมคุมบีได้เลยพี่ผมผมอยู่ในห้อง
ยาวตัวหนึ่งเอาระวังหน้าเอแล้วระวังขึ้น
ตายตาย
L ระวัง L
อ๋อขึ้นแล้ว
เอ้ย
ตายตายตาย
ตาย
ห้องน้ำถังขยะ
ตัวนี้อยู่ไหนครับ
ห้องน้ำมาจากไหน ห้องไม้ไหมกำลังขึ้นห้องไม้ไหม
ยาวยาวยาว
เอาครับ เหลือตัวเดียวใช่ไหม
L ปะวะ กลับปะวะ
กลับแล้วล่ะ
เอ๊ะเราธนูมายิงมือใครเนี่ย
อากาธนูแล้ว ขยะขยะขยะ
เรามาสองมือเข้ามา
ระเบิด
โอ้ โหเรียบร้อย เรียบร้อย
ไม่ตีไม่ตี
นี่นี่
อามิดบี
อืมเลือดเหลือ
ไปซีอ่ะ
เลือดเหลืออยู่
ยาวไวไปพี่เดิน
เข้ายาวไหม เข้ายาวเลยเข้ายาวเข้ายาว เรือลำหัวเรา
มันเจ็บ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 เจ็บ สวย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ตายตายตาย
ไม่ช่วยตาก่อนนะ
ฮัลโหลพี่ ผมไปแล้วนะครับ
ครับ
โอเคครับ
พี่พี่ไอ้สวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับน้องเกด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอสสวัสดีพี่พี่คอมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเกด
ครับ
สวัสดีครับผม ฮะ อ๋อโอเคพี่
เชื่อมตัดเชื่อมตัด
เฮ้ย
มันมันยังหะอยู่เลยดูดิ
เมา
ไปแล้วครับพี่บอสพี่ไม้
คน คนมันไม่เท่ากันตั้งนานแล้วปะ
เฮ้ยโดนระเบิดผมนะ
พี่บอสพี่ไม้สวัสดีครับ
จ้าน้องน้องเอ เอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ตายพี่ อันรู้อีก
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
เหลือเหลือสองตัว
Double kill.
ขอโทษครับ
เมื่อกี้ผมกำลังออกแคม
ผมกดแท็บดูเรื่อยๆเลยแบบว่าเอ้ยเหลือกี่ตัวกันแน่ อุ้ยเขาเขาดันสวนขนาดนี้เลยเหรอแล้วพี่ทีมทีมเขานี่ไม่เท่าเราอยู่แล้ว
ผมก็บอก
ใช่ไหม
มันจะดันมาตัดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ห้าห้าต่อหก
โอเคครับ อ๋อ
เฮ้ยห้องยาว ห้องยาวมีห้องยาวมี
ตาย
ต้องทำ L แล้วไอ้ไอ้
กลาง กลาง
แต่พี่วิ่งนะ
กลางกลางซ้าย ตะ
พี่เบลเอาก่อนพี่ เอาเอาไปไปไปพี่ไป
โอ้
โอ้ยเอ้า
โดดกลางกลางกลาง
ไอ้เหี้ยกลางมีตัวหนึ่งเพื่อนอ๋อเพื่อนมา
เฮ้ยโอ้โห
ใจเย็นนะเหลือสองตัวสองตัวใจเย็นใจเย็น
ลบลบลบ slope ยาว slope ยาวเอาเข้า A ได้เอาเข้า A ไปแพน A เอาเอามาอยู่ slope ยาวเอามาอยู่
ห้องกลางห้องกลาง
slope ยาวตัวเนี้ย
อยู่บีตัวหนึ่งเห็นไหมนะ
อยู่บีอยู่บี
โอ้ยหน้าเด้ง
ไปไปเอ
ผมผมไป A
เอาเอาจะเอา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 สักทางครับ
เอไหม
พี่ไปเอไปเอไปเอ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวโอ้เจ็บแล้วอ่ะ
ตรงนี้มันอยู่ไหนก่อน
ไม่เหรอ
อยู่อยู่วีอยู่วี วางนะ
มาจ้า
เอฟ พี เอส แป้งดรอปไอ้เหี้ย
Bomb has been planted.
ลงหวบเลย
มาข้างหน้าคอมเข้าแล้วน่ะ
โอ้โห
โอ้มาผมสี่สี่สี่เลยว่ะ
Red team win.
แน่นอนซื้อเลยงวดหน้า
เอเข้าเอเข้าเอเข้าสวย
ตายตายตายครับ
ตายครับ
อุ้ย เอเข้าเคาน์เตอร์
ตายตายตาย
เจอตาอยู่ตามาแล้วพี่มาแล้ว
โอเคพี่
แต่ตีไฟอยู่เลยอะ
ผมยังไม่ได้แปะเลยมัวแต่คุยเอ้า
ยาวมายาวมายาวมาผมช่วยยังไม่ได้
เอลโดนอ่ะ
ยาวยาวยาวหลุมหลุมคือหลุมนะตัวเนี้ย
เอาไม้มีเอาไม้เอาไม้ ห้องไม้มี
มาไงนี่ห้องไม้นี่ อยู่อยู่ห้องไม้ตัวหนึ่งลงมาแล้วแหละลงยิงแล้ว
Double kill.
เอ้ยโอ้โห
หลุมตัวท้ายหลุมตัวท้าย
Bomb has been planted.
มันบีไหมเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ในบีในบีในบีไอ
บีบีบี
ในบีเดียว ก้มก้มไปก้มไปก้มไป
กล่อง
ได้ละ
เหลือสามสุดท้ายนั่นแหละ
Headshot.
สวย
โอ้ยเหี้ยปุ่มคู่อยู่ไหนวะ
พูดเลยครับ <laughs> เอาซะเจ็บเลยเอาซะเจ็บเล
Bomb defused.
ย
รอเลย
เข้า L นะเข้า L นะผมเห็น
เอลมาเยอะเอล
เอเข้าเอเข้า สวยครับเอตาย
ตายครับ
ยาวมีนะยาวมี
ตาย
แม่ง ขี้เกียจวางแปะแล้ววางแม่งตามพื้นนั่นแหละอ่ะ
<laughs>
อืม
เข้า L เข้า L เฮ้ยเอ้าไม่ตาย
เฮ้ยคมจังวะยาวยาวยาว
พักดูนั่นเลย
ผมมีซีไฟอยู่ใน
ดูนั่นเลย
A อะเราจะเล่น
โอเค
A อยู่ไหม ปล่อยไหม
ไปไปทาง เดี๋ยวผมอยู่เอคนเดียวก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยห้องกลาง
อยู่แล้วอยู่แล้วครับอยู่แล้ว ครับ
ระวัง
อ้าวลืมไป
เอ้ยเอาเอาเอา
เอาเอาเอา
อ้าว
เอาเรียบร้อย
มีคนคิดสั้น
มีคนลื่น
มีคนลื่น
มีคนเลื่อนเอเข้าเอเข้า
หลังนี้เข้า สวยครับ ตัวนี้เหมือนจะเจ็บ
รีบกดไปหน่อย
สวย
ซักชื่ออะไรนะอะไอ้เรียวลืมแล้วอ่ะ
เบสครับ ชื่อเบสครับ
เอาเบสเอาโอเคเบสรู้เรื่อง
เอ้าผมโยนปืนทิ้งแล้วอ่ะ
อืม
มันเล่นไวนะ
หลังเอมาหลังเอมา
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย A A เยอะ A เยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
ยาวมียาว
อะไรวะหน้าตา
เฮ้ยซีไฟสองตัว
อะไรวะหน้าตา
โอ้โห แม่งโคตร
เขามากันโคตรไวอ่ะแบบผมแม่งวางแปะไม่ทันอะต้องวางแบบวางพื้นอ่ะพี่
เบสไอ
มากเลยนะ
ทำอะไรแล้วเว้ยตอนนี้โคตรโคตรโคตรสบายเลยวะ
ใช่ใช่เขาดันไวมากระวังบีนะพี่
เหมือนตัวเขาไวอ่ะใช่เหรอ
ใช่ใช่ตัวเขาวิ่งไว
อุ้ย
ลายไหนอ่ะ
ค้างนะ ค้างโดดไปได้
อุ้ย
เคาน์เตอร์ A ครับเคาน์เตอร์ A
โอ้ยิงไม่โดนอีกโทษครับ
ยาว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  ยาวเข้าครับซักระวังนะ ยาว
โอ้โห
โอ้โห ดูระเบิดเข้า A แล้วเข้า A แล้ว
โอ้โห
ช็อตนี้ผมอาเบสเลยว่ะ
กูเปิดมาก็ดีละ <laughs> ได้เลยได้เลย
ตาอีกตักสี่ตัวเลยรอบนี้
<laughs> ถ้าเขามาพร้อมกันมันก็คงจะดี เดี๋ยว
เซตระเบิดให้อ่ะ
เฮ้ยมันกระโดดเข้าหัวเลยยาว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 เข้า
เฮ้ยเข้ากลาง เข้าแล้วเข้าแล้วไม่เชื่อแล้ว เข้าเข้าเข้าอี
ถามจริง วิ่งเด้งเหรอ โอ้ L L L
ดีดี
โอ้โห
อยู่
เขาเล่นไป
พี่บอส
บีบีกล่องสาม
ดูวัดกล่อง โอ้ เขาดันเร็วอ่ะ
เร็วมาก
<coughs> สงสัยต้อง
อ๋อระเบิดปลาส่วนดิ
Mission fail.
ทีไฟมันไม่มันไม่ทัน
อ๋อ
ปลาระเบิดปลาตัดอะ
ชอบมีตัวเล่นพีเนตี้นะตั๊กแล้ว
เองว่าไหนมันเข้าไว้ก็ปลาตัดไปเลย
โอเคพี่ เดี๋ยวเราวิ่งเติมดีกว่าผมอะ
เอา ไอ้ขอบ ประตูประตูมันก็กว้างนะ
มาแล้ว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 
ยาวเข้าเร็ว
ยาวยาวยาว
เอตาย
เข้าหมดเหรอ
ยาวเข้าสองบ้างที่เห็น
จะบอมลูกหนึ่งอ่ะ ไป
อืม
เอ้า
อืม
อืม
Blue team win.
ยิงยิงซีไฟของฉันคนนี้อย่างงั้นล่ะ
ไว้ก่อนพี่
งอมจนสุก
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 บ่อยไปเนี่ย
เนี่ย
งอมจนสุกโอเคครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า